ฮัลโหล ไอ้คุย เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นว่ะนี่
อย่างชัดเลยอ่ะ
ประสบ สวัสดีครับนี่อยู่กับช่องอ่า อยู่กับรายการวัยรุ่นโครงไก่ของเรานะครับ
ได้โซนิกมาจากไหนอ่ะ
อ่าผมไปเอามาจากดีนะครับ นี่แขกรับเชิญเรานะครับโปโต้นะครับ แล้วก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้วนะครับ นี่ครับ ครับ คันนี้เป็นโปรเจกต์อ่าเด็กบ้านๆทำนะครับ เป็น อ่า อ่าเขาสั่งสั่งให้หารถให้นะครับก็ นี่ครับไปเอากับคนนี้ครับคนข้างหลังนี่นะครับ ทางซ้ายกล้องนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อันนี้เป็น
ตอนนี้เขาไปเขาเสียงมูโต้เลยเขาเปิดเสียงมูโต้คุยได้
ใช่ อันนี้เป็นโซนิกนะครับ
ทราบไปมันจะถูกแล้วไหนวะ
เป็นโซนิกอ่าปี ปีอะไร
นี่เรื่องของ
เป็นปีห้าศูนย์นะครับเป็นปีนี้เป็นหกหกก็ห้าศูนย์หกหกสิบหกสิบหกเนาะ นี่ครับ
ปีเหรอ
เดี๋ยวใช่ใช่ปีห้าศูนย์ก็เป็นสิบหกเดี๋ยวปิดไอ้นี่ไว้นะ นี่ปีห้าศูนย์
มีประวัติด้วยวะ
นี่เป็นใบคู่มือครับ คันนี้ลูกค้าให้งบมานะครับเลยให้หารถให้ แล้วก็มาทำให้มันขี่ได้นะครับมันก็เป็นสภาพเนี่ยมันจะกึ่งเดิมก็ไม่เดิมนะครับ
มีแต่นอนก็
เอ่อจะกึ่งแต่งก็ไม่แต่ง จะกึ่งเดิมก็ไม่เดิม อันนี้คงจะได้ปอโตมาทำช่วยนะครับ
โอ้ยแห้งเลยยิ่งได้เลยเลยมาตา
ถ้า น่าจะมีกี่ พี วะ
ตัวนั้นโต
ฮะ
สักสองคลิปสามคลิปไหม
ตันนี่ ตัดตัวนี้
หลาย อี พี เหรอ
เออคงจะมีไลฟ์พีเพราะมันต้องถอดอะไรด้วยมันถ่ายหลายวันเนาะ
อยู่เรื่องแล้วมันเสียใจเท่าแม่น
โอเค เนี่ยครับ
เด็กก็มันขึ้นอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายตอนไปเอาให้ดูแล้ว
มันมา
มัวแต่ไปเที่ยงสนุกเลยลืมถ่าย
เบรกหน้าลวดยึดว่ะเฮ้ย
ยึดแค่ สมชื่อวัยรุ่นโครงไก่ของเรานะครับ
ร้อยสิบบาทเดียว
คราวนี้
ไปเปิดกล้องเบิ้งเบิ้งมาใหม่แล้ว
ตกลงราคากันไว้ที่ แปดพัน บาทนะครับ
ตัวมาใหม่แล้ว
เอ่อไอสัตว์กล่อง
เขาดูดีแต่ว่ามันอย่างไร
คราวนี้ตกลงราคาไว้
มือพร้อม
ตัวยา
ที่ แปดพัน บาทนะครับ
เขา
เดี๋ยว
เขา
คือก็
เขาอยู่ผ่าน
ทั้งราคารถแล้วก็เก็บให้มันสตาร์ทติดได้เขาตั้งงบไว้ที่ แปดพัน บาทนะครับ
เขมรยากทุกแค่ไม่ได้ไอ้
นี่ครับ
Wow.
แดงมันไอ
อืม
นี่นะครับ
ต้อง
อ่า
ลุ่ม
ขี่นะครับ ไหนไหน กำลังไปเอามาใหม่ครับ เห็นไหมไอสัตว์ เอเวน
มาหอดมาหันนี่
เดี๋ยว จะถ่ายเอ่อให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็น ep แรกไปก่อนนะครับกูไม่มีคลิปลงครับ ใครที่ติดตามก็ก็อดใจก่อนนะครับกูไม่มีตังค์ทำ เนาะปะโต ครับ แค่นี้แหละจุ๊บจุ๊บ
เปิดละ
อะไรอ่ะ
เออเอาละ
นี่ครับ พอม้างออกมาดูนะครับก็เจอสาเหตุแล้ว คือมันไม่ใส่ อ่าไอ้นี่มาให้นะครับน็อต น็อตไอเนี้ย น็อตเฟืองโซ่เนี่ยมันไม่ใส่มาให้ มันทำรถภาษาอะไรนะครับ แล้วก็ไม่มีน็อตแล้วก็โซ่เนี่ยพอไอ้นี่มันตกโซ่มันก็ตกลงไปในเครื่อง เนี่ยแล้วก็มีกิ๊บลูกสูบ โชคดีลูกสูบไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรมาก กิ๊บลูกสูบเนี่ยมันไม่ใส่มาให้ฝั่งหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ <coughs> ดูแคม อย่างกลม แคมมันกลมหมดแล้วนะครับแล้วก็กระเดื่องเนี่ยสึกหมดแล้วเดี๋ยว จะหาเปลี่ยนอยู่นะครับ นี่ก็ น่าจะ คลิปหน้าน่าจะสตาร์ทให้ดูได้แล้วนะครับน่าจะ หมดสาเหตุแล้ว
ให้กูถือไฟอีกข้างหนึ่งสาดใส่
ได้ไหมล่ะ จะได้เห็นอะไร
มันจะได้เห็น
อ่าเนี่ยอ้าว
เออ
นี่นะ ดูนะ ไอ้สัส ดู อันนี้มันไม่กลมเห็นไหมมันกินแค่ตรงนี้อันนี้คือมันสึกมาก ถ้ารถขาดน้ำมันเครื่องมันจะชอบเป็นนะครับนี่ดูสีได้นี่ดูฟ้าเนี่ยมันจะออกไม่ใหม่เห็นไหมรถเคยขาดน้ำมันเครื่อง ดูตรงนี้ได้ เนี่ยอันนี้คือแล้วก็ถ้ารถน้ำลงเครื่องเนี่ยเห็นมันจะมีคราบครีม นี่ อันนี้ก็ดูได้ แล้วเอ่อ ตัวนี้แล้วก็ฝั่งคลัตช์เนี่ยเปิดตอน ตอนบ่ายมันไม่มีเอ่อสปริงสไลด์ เฟืองสตาร์ทนะ คือมันจะมีสปริงสไลด์เวลาเรายันเนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้ อันนี้คือประกอบถูกนะแต่ไม่มีสปริง เดี๋ยวคงจะได้หาพรุ่งนี้มาใส่ พรุ่งนี้น่าจะได้หามาใส่นะครับนี่สตาร์ทไม่ได้ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการสรุปรวมยอดแล้วก็ส่งรถให้ลูกค้านะครับ อ่า ก็ อ่ารายการวัยรุ่นโครงไก่ของเราน่าจะ เอ่อพอแค่นี้ก่อนลงให้อีกคลิปหน้านะครับ จะเป็นการสรุปเอ่อรวมยอดให้ลูกค้า แล้วก็อ่าประกอบสตาร์ทให้ดูแหละ แค่แหละสัตว์